เคยขับเจ็ตสกีไหม
เจ็ตสกีไม่เข้าใจเจ็ตสกีคืออะไร
เจ็ตสกีแบบเจ็ตเจ็ตสกีเจ็ตสกีบอกว่าไงดีอะ
จักรยาน
no no
มันมีคำแต่กูไม่รู้เรียกว่าอะไร
เจ็ตสกีเนี่ย
แต่มันคือเจ็ตสกีครับพี่เฟี้ยวมาก
ไว้
ขอบคุณมากมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่ออะไร สวัสดีค่ะ
เพื่อนชื่ออะไร
เพลง
เบนสวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีจ้า
คุณโมนาฮัลโหลเพื่อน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 แพทสวัสดีค่ะคุณแพท
ได้เซเซเซเว่นนี่เฟี้ยวมาก
ขอบคุณมากมาก
Do you know what it mean?
ฮะ
เฟี้ยวมาก
เฟี้ยวมาก Do you know what it mean?
ฉัน คิดฉันคิดว่ารู้สึกเก่งมากเหมือนกันคล้ายๆกันใช่ไหม
Yeah, it's
Yeah.
Yeah, เฟี้ยว is uh, so nice, awesome.
ขอบคุณมากมาก
In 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 your language, say what?
很棒
ฮะ
很棒
เหินบ้าง
หำ
ไม่ใช่เหินเหิน
เหินป้า
很棒
เหินบ้าง
หำบ้าง
ใช่เหมือนกันเก่งมากมากๆเลย
หำบ้าง
เหินบ้าง
บ้าง
เหินบ้าง
ขอบคุณมากมาก Your turn คุณแบทฉันลงเพลงแล้วคุณลงเพลงอีกให้ฉัน
ได้โอเค
ขอบคุณมากมากซิมบาขอบคุณมากมากซิมบาขอบคุณมากมาก
ร้องดีๆร้องดี
เพลงมาเพลงอะไรดูต่อเลยได้ไหม
คุณเอ็ม วี พี
ๆต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้เธอฉันไป
เอา
ก็รู้ถึงหัวใจ
เอาแค่ท่อนฮุกวะ
ฉันอยู่ที่เธอ
ชีวิตนี้กูบอกกูไม่อวดใครหรอกใครนอกเลยกูร้องเพลงให้เอวฟังมันเว้ยมาถึงแล้ว
Thank you all the M V P okay baby
The song โอเค
ไว้แต่กูกว่าฮุกพอละ
So nice.
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายไปก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าก็มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวที่ทำให้ใจเราหนาวตามอยากอยู่ใกล้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อ
แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อย่ายินคำว่ารัก
แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้า
คงรู้ดี
คืนนี้ที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอเธอลาเพชรโอ้คืนนี้ฉันได้อยู่
กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ
Oh my god. Oh, I love it. That's so cute, so nice. เก่งมากเก่งมากเลย I love it.
ป้า
I love it. 很棒，
เพิ่มผ้า
很棒，晶晶很棒เลย 耶！
คนป้า ป้า
Oh, so nice.
ลอ งฟัง
当当当，
ลงเรา
老翁啦，当当当，
ฟังในท้องท้องยังคุย
忙里偷偷，永不要，
ปักเจ้า
当当当，当当当。I love the song. That's so cute. Oh my god, I love it.
You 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 know 你问我爱你有多 深
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดนะไม่บอก
You wanna sing with me together? ด้วยกัน
Yes ด้วยกันโอเค
แล้ว ร้องเป็นด้วยเหรอ
เป็น
จริงเหรอ
ผมเอาเพลงจีนเป็น
เมื่อกี้มึงไม่ได้สุยเหรอ ทำท่า
ไม่ถึงบอก
<laughs>
ขอบคุณ
ทำท่า
ทำผ้า
ขอบคุณปัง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  is 旺旺เก่งเก่ง
ตั้ง
is 棒棒很棒
เก่งมากนะ เหิมป้างเหิม
ทำป้างทำ
ใช่
เหิม
yeah ใช่ขอบคุณมากมาก
ไม่ได้คือทำป้าทำป้าอะไรกันตรงเนี้ย
เหิมป้าง
ค่ะ
อ่า เอาเอาไปป้าง
I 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 want to learning your language uh one word uh do you know uh น่ารักจัง
很可爱น่ารัก
เก่งมาก
เฮ้ย
จัง
ขอบคุณ หาเรื่องไงหาเรื่องคุย เขิน
อะไรนะ
很可很可爱
เขินเขอเอออ้าย
น่ารักน่ารัก
เหิน
น่ารัก
คือ 可爱มากมากคือ很 very very ใช่
เขิน น่ารักมากมากเพี้ยว
อ๋อ
ใช่
เลี่ยงสวย
สวยค่ะค่ะ
อ๋อ
แย่
ถูกค่ะ
I like you ห้วนอะไรนะเมื่อกี้ท่านไอมากอ่ะ
ชอบคุณฉันชอบคุณ
ชอบหรือรักชอบ
ชอบชอบชอบ
คือ 喜欢喜欢
Like like
喜欢
我
喜欢
喜欢你
我喜欢你
我喜欢你
เนี่ย เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
喜欢我
เฮ้ย
คุณชอบฉัน
มึงเก่ง
多两千多两千我喜欢你ค่ะ
我爱你你爱我เป็นไง
<laughs> ทำไมเข้าใจ
哦不知道到底不
นั่งดีๆวอออก
โอ้
เนี่ย
คุณเบ๊ภาษาจีนได้
เนี่ยเห็นคุณพ่อละมาซื้อเลย
เฮ้ย
หายเหมยซื้อ
มึงบินมาแล้วนะ
เล่าโห
ใครใครส่งเธอ
ใช่เหรอพูด
เรา
เนี่ย
เก่งเลย
เล่าโหเชี่ยเชี่ยเอ่อจั่นฉีไหล
นั่นชีไหลชีไหล ชีกระตุก
ลุกลุกนั่ง
อ๋อ
ลุกนั่งกัน
ได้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 
แซ่บอีลี
เนี่ย
แซ่บอีลีม่วนม่วนคัก เนี่ยกูพูดได้
ไว้ไว้ นี้อยู่อยู่กรุงเทพไว้ไว้มาเจอกันไว้มาเจอกัน
เจอกันอะ แบ็คคุณ
แย่เจ็ด
คุณแบ็คของกับโมนาเหรอ
ไว้มีโอกาสไว้มีโอกาสมาเจอกัน
ไม่ได้ โอเคถ้ามีเตียตัวนี้ยังไม่พร้อมนะ
ได้
ปิ้งโอเค
ยูบอกยูดิ้งบอกเจอกันเจอกันมึงดูลามกขึ้นมาทันทีเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ ไว้ ไว้มีโอกาส
เออใช่
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากมากนะโมนามีความสุขมากๆขอเป็นวันที่ดีครับ
ขอบคุณมากมาก ขอบคุณมากมากทุกคนเพื่อนเพื่อน
ได้เลยลาก่อนพูดเลยนะลาก่อน
ลาลาลาก่อนเออเสียเสียเนี่ย
เสียเสีย
ขอบคุณ
อ๋อ
ลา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 ก่อนลาก่อนเออเทนนิสเซ
อ่ะ
language
รักของอะไรคือรัก
yes
พูดบาย
goodbye goodbye
再见
อ่าไส้เจียนเนี่ย
再见
ไส้เจีย
这刚买
น
ไส้ย่างไส้ย่าง
OK คุณแบ็คออกนะโมนาออกไม่ได้นะ这刚买
โอเคโอเคบ๊ายบายไส้เจียน
ได้ไส้เจีย
拜拜เพื่อนเพื่อนโอ้ย I love Thai music. I love I love the Thai.